เรือลาดตระเวนก็ยังมีอยู่นะ ก็ยัง ขับอยู่ สีเหลืองอะค่ะ สาวตุ้มบังอยู่ เนี่ยก็คือเรือลาดตระเวน คอยดูว่าจะมีใครตกน้ำหรือเปล่า <laughs> เฝ้า พะวงห่วงคิดถึงเธอ ใจ ก็ใครเจอเห็นเธอใกล้เคียง อยากแบ่งกาย ให้เป็นหลายเสียง เพื่อได้เคียงติดตามใกล้เธอ คอยกังวล มีเป็น สุข มีรักเหมือนมีทุกข์ ล้น เอ่อ กระวนกระวาย หายใจเป็นเธอ อยาก ได้เจอแม่ เงา อึดอัดใจอยากถามใครใคร คง มิใช่เป็นเพียงแต่เรา แปลกหนักหนา รักพาใจ เศร้า ถูกไฟเผาเราร้อนหรือดี วันนี้ได้แดดสมใจนะ ได้แดดสมใจ ได้หลังนวลๆกลับบ้าน <laughs> มันมีความสุขได้โดนแดดนะคะ เครื่องบินมาแล้วนู่น มีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งนะคะ ผ่านมา เพราะว่าแถวนี้อยู่ใกล้สนามบินนะ เวลาสาวตุ้มจะกลับเมืองไทยก็ไปสนามบินสะดวกสบาย ตอนนี้หันตูดให้แดด <laughs> หันหลังให้แดดค่ะ ตอนนี้แดดอยู่ข้างหลังนะคะ พี่สาวตุ้ม มาอาบแดด วันหลังใครจะมาด้วยก็ได้นะ มาอาบแดดเป็นเพื่อนพี่สาวตุ้ม นะคะ จริงๆว่าจะไลฟ์สด แต่ ถ้าไลฟ์แล้วมันต้องอ่านคอมเมนต์ใช่ไหม สาวตุ้มก็เลยบอกว่า ไม่ไลฟ์ดีกว่า นั่งอาบแดดชิวๆไปนะคะ ก็เลยมานั่งอาบแดด ให้แดดโดนเสื้อ โดนกางเกง โดนให้แดดโดนเนื้อเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้โดนแดดมาตั้ง โอ้ย ครึ่งปีแล้วมั้งคะ กว่าจะมีแดดที มันต้องมา เอาแดด นะ สาวตุ้มไม่กลัวดำ สาวตุ้มกลัวจะไม่ดำ ชอบผิวสีแทน นะคะ แต่ว่า ถ้าสีแทนจากแดดเนี่ยก็จะดีกว่าสีแทนที่ไปเข้าในเครื่องทำผิวสีแทนนะ เพราะว่าอันนั้นน่ะ เขาบอกว่าจะทำให้เป็น มะเร็งผิวหนังนะ แต่ว่าถ้าเป็นแดดจัดๆแดดร้อนๆน่ะนะคะ ก็สามารถเป็นมะเร็งผิวหนังได้ แต่พี่สาวตุ้มก็จะมาตอนเย็นแดดจะแสงอัลตราไวโอเลตนะคะ มันก็จะบางเบาลงแล้ว แล้วก็ มันไม่แดดแรง แรงไม่มาก แรงไม่จัดนะคะ ก็จะได้วิตามินดีนะคะ แล้วก็ให้ผิวได้โดนแดดโดนลมบ้างนะ มันห่อเอาไว้ปิดปกปิดเอาไว้มากนัก มันก็ไม่ได้รับ วิตามินเนาะ พี่สาวตุ้มก็อยากได้วิตามิน ก็เลยต้องมานั่งพึ่งแดด <laughs> นะคะ มันมีความสุขอะเวลาโดนแดดอะ แต่ว่าถ้าไปโดนแดดแถวบ้านเราเนาะ แดดบ้านเราที่เขา ขายของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันขายของทำนาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย พี่สาวตุ้มก็ไม่ไหวนะ สู้ไม่ไหวเหมือนกัน นะคะ ถ้ามานั่งสบายๆอย่างเงี้ย มันก็มีความสุขไป มันก็ เขาเรียกอะไรอะ เราก็จะได้หลั่งสารความสุข สารเอนโดฟินหรือเปล่าที่เขาเรียกกันนะ พี่สาวตุ้มก็ไม่รู้จักชื่อ ศัพท์สากลนะคะ ก็จะ ใช้แต่คำว่าหลั่งสารความสุข ความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ ความสุขที่ได้ ช้อปปิ้งซื้อของ ความสุขในการกิน ความสุขในการพักผ่อน นอนหลับนะ ไม่ใช่หลับนอน <laughs> ความสุข ในการ ได้พูดคุยกับเพื่อน ความสุขที่ได้ไปเห็นธรรมชาติได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่สาวตุ้มชอบไปเที่ยวเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนบรรยากาศคือ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบนบกในน้ำหรือว่าในป่านะพี่สาวตุ้มชอบในเมืองก็ชอบแต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบธรรมชาติแบบนี้มากกว่า มานั่งชมธรรมชาติปล่อยอารมณ์ไป นั่งดูน้ำคลื่นกระทบฝั่งอะไรก็ได้นะ ไปเดินดูหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยของเจ้านายเดินดูป่าหน่อไม้อย่างเงี้ยนะคะก็มีความสุขคนเราความสุขมันไม่เหมือนกัน นะคะ ก็ วันนี้ก็ได้รับความสุขโดยการ อาบแดด ได้อาบสมใจละ นะคะ อาบแดดชมวิวดูที่เขาเล่นกีฬาทางน้ำกันนะคะก็จะมีเรือแคนูหรือเปล่าเรือแคนูนะคะแล้วก็จะมี นักเรียนที่เขาเรียนกัปตันเรียนขับเรือนะคะก็จะมีครูสอนแล้วก็ จะมีที่เขาเล่น ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกอะไรอะคะที่มันเป็น เหมือนร่มอะค่ะแล้วก็ สเก็ต ก็ไม่ใช่สเก็ตน้ำหรือสเก็ตบอร์ดก็ไม่ใช่นะ มันเหมือนกับโดดร่มอะค่ะ แล้วก็ ใช้สเก็ตข้างล่าง แล้วก็มีคนที่เขามีหมาเขาก็มาเดินหมาพาหมาเขามาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้มีปลาด้วยปลาในน้ำอ่ะมันวืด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 มาแต่ว่าพี่สาวตุ้มไม่สามารถที่จะลุกได้เพราะว่าพี่สาวตุ้ม นั่งทับ เสื้อเดี๋ยวเสื้อจะปลิวลงน้ำแล้วก็กลับบ้านไม่ได้สวมเสื้อทำไงมันไม่ได้ <laughs> โอ้ยหลังโดนแดดมีความสุขที่สุดเลยนะคะมันไม่ได้ร้อนไงมันโอเคอะลมก็เป่า ใครได้มานั่งถอดเสื้อตากแดดแบบนี้จะมีความสุขนะคนที่เขาชอบแดดนะพี่สาวตุ้มเนี่ยมีความสุขที่สุดไม่ต้องก็อย่างที่บอกว่าความสุขคนเรามันไม่เหมือนกัน สาวตุ้มชอบ อยู่เมาะๆแมะๆ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ สมัยก่อนอยู่คนเดียวก็จะฟังเพลงหรือไม่ก็ฟัง พระ ให้ เขาเรียกอะไรไม่ใช่สวดนะโมตัสสะนะอันนั้นนะฟังไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่พี่สาวตุ้ม จะชอบฟังพระที่ให้ เทศนาธรรมเป็นคำพูดนะคะแล้วก็ให้คติ อะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นนะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติธรรมมันคนละอย่างกัน นะคะส่วนพระที่เหมือนกับพระอาจารย์สมปองอย่างเงี้ยพี่สาวตุ้มก็ไม่ค่อยจะชอบฟังเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ท่านก่อนสมัยที่เป็นบวชนะคะทำตัวไม่เหมือนพระเท่าไหร่ <laughs> ทำตัวเหมือนฆราวาสธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะพี่สาวตุ้มก็จะไม่ค่อยจะชอบ ฟังเท่าไหร่ ก็จะชอบฟังพระอาจารย์สุนทรธรรมพานชอบฟังพระอาจารย์สมศักดิ์ จำชื่อไม่ได้อะตอนนี้ท่านอาพาธนะคะท่านก็เทศนาธรรมไม่ได้ พระอาจารย์ สมศักดิ์นี่จะอยู่ทางวานรนิวาสสกลนครนะคะพี่สาวตุ้มก็เลื่อมใส นะคะแล้วก็หลวงพ่อชาเอามาปฏิบัตินะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวตุ้ม จะติดตามพระที่ ยังมีชีวิตอยู่นะคะจะได้สื่อสารกันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พระนิกรพระยันตะ <laughs> เนนแอร์อย่างเงี้ยไม่ได้นะแล้วก็พระอะไรนะอีกคนที่หนีไปอเมริกาแล้วอะพระหนุ่มๆอะอยู่แถว สุรินทร์หรือเปล่าที่สร้างบ้านพระอาจารย์อะไรเนาะเป็น ยังหนุ่มอยู่เลยอะเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วที่เป็นข่าวนะคะ ก็ฟังไปสนุกไปนะ เปลี่ยนมุมนะคะให้มาดูมุมนี้บ้าง เดี๋ยวพาไปทางนู้นไปนั่งดูทางนู้นแป๊บหนึ่ง นะเอาเสื้อผ้าดบ่าก่อน เนี่ยค่ะเราก็มามุมนี้กัน เปลี่ยนมุมค่ะเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมนิดนึง นะ มันมีความสุข <laughs> ความสุขที่ได้อาบแดด โดนแดดเต็มๆชอบ หันหลังให้แดด แต่ตรงนี้จะเย็นกว่าตรงนู้นเพราะว่ามันลมมันมาเต็มนะแรงนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ทางนู้นคือฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยววันไหนพี่สาวตุ้มว่าง วันสุดท้ายของการทำงานเลิกงานแล้วจะนั่งเรือไปฝั่งนู้นไปทานมื้อเย็นที่นู่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะหนาวกว่าตรงนู้นนะเพราะว่าลมมันมานะคะ คิดถึงกันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ ไม่มาสนใจ เลย ไม่มาเคล้าคลอ หรือจะรอให้ตายจากกัน บางวันฉันเหงา บางคืนฉันโหยหา คิดถึงทุก เวลา5 นาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวถามถึงกันไม่มีบ้างเลย ทิ้ง ให้คนป่วยน้อยใจ ตามเคย นานเลยกว่าจะหาย โอ้ลมอยู่นะ